โอเคครับ สวัสดีครับ กลับมากับเล่นให้เด็กมันดูนะครับผมก็วันนี้เรามากับเป็นงานดีไซน์ทอยนะครับ ก็คือเป็น Power Rider นะครับอันนี้คือถ้าตามชื่อของเขานะครับ แต่จริงๆก็คือไดจูจินหรือ Power Ranger ที่เรารู้จักกันนะครับ แต่ว่าเจ้าตัวนี้มันเป็นงานดีไซน์ทอยที่ทำออกมาเหมือนกึ่งล้อเลียนไดจูจินนะครับ แต่ว่าไองานที่เขาทำออกมาเนี่ยทำออกมาได้น่าสนใจมากๆนะครับ แล้วก็ จริงๆตัวนี้ผมไม่ได้สั่ง pre ไว้เองนะครับ แต่ว่าลูกเพจผมที่สั่งสินค้ากับผมเองเนี่ยแจ้งว่าให้ผมแกะรีวิวก่อนเลยนะครับ ขอบคุณคุณพรพจน์มากเลยนะครับ ก็จัดให้ครับ เดี๋ยวเรามาจัดหนักกันดีกว่านี่นะครับ อันนี้คือกล่อง รูปแบบ box art กล่องของเขานะครับ Power Rider นะครับ ก็เป็นไดจูจินนั่นแหละเขาพยายามทำให้ตัว box art เนี่ยคล้ายๆกับตัวของ DX ของไดจูจินมากที่สุดนะครับนี่ก็ในกล่องอย่างที่เห็นว่าเขาจะทำออกมาก็คือมีทั้ง 5 ตัวนะครับของ Power Ranger หรือ Zyuranger นั่นแหละ นะครับโอเคเรามาดูของในกล่องกันครับผม โอเคครับนี่คือของทั้งหมดในกล่องนะครับพอเราเปิดออกมาปั๊บนี่ ก็เรียกได้ว่า ความรู้สึกแรกเลยหลังจากที่ได้แกะออกมานะครับรู้สึกว่าเฮ้ยมันแปลกดีเหมือนกันนะครับแล้วก็สีที่ได้เห็นเลยแว็บแรกเนี่ยก็รู้สึกได้เลยว่านี่คือเป็นงานแบบเหมือนงาน soft นะครับกึ่ง soft เดี๋ยวเรามาดู detail กันแล้วกันนะฮะเดี๋ยวผมเอาออกมาวางก่อนโอเคครับนี่คือของทั้งหมดในกล่องแล้วนะครับของเจ้าตัว ไดจูจินที่เป็นในงานดีไซน์ทอยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนก็คือถ้าในโหมดไดจูจินเนี่ยเนี่ยเราต้องใส่โล่นะครับใส่โล่ช้างเข้าไปนะครับแล้วก็ใส่ดาบเข้าไปก่อนนะฮะ นี่นะครับผมก็จริงๆคือจากแว็บแรกที่ผมรู้สึกเลยผมก็ว่า มันค่อนข้างจะเข้าท่านะครับในความเป็นดีไซน์ทอยซึ่งขนาดมันก็ค่อนข้างใหญ่นะครับอันนี้ถ้าเทียบกับสเกลกับตัวของ Hasbro เนี่ยก็นี่ฮะความสูงมันก็ พอๆกันเลยความสูงจะประมาณ6นิ้วนะครับ6นิ้วแล้วก็ ตัวหนาๆแต่ว่าวัสดุเนี่ย มันจะเป็นงานเหมือนเป็นงาน soft นะครับก็ทำออกมาได้ค่อนข้างดีนะครับนี่ดู detail ก็คือเขาลงสีมาได้ค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็ ในกล่องเนี่ยไม่ได้มีคู่มืออะไรนะครับไม่ได้มีคู่มือบอกวิธีการประกอบร่างแต่ถ้าเราอยากประกอบร่างเนี่ยเราต้องดูจากตรงนี้นะครับนี่ข้างหลังกล่องนี้นะครับซึ่งเขาก็ได้มีการเขียนอธิบายวิธีการ แยกร่างและประกอบร่างกันแล้วนะครับเรามาดูที่จุดขยับของตัวไดจูจินนะครับว่าขยับอะไรได้บ้างนะครับก็อย่างแรกเลย หัวขยับได้นะครับโอเคแขน ขยับได้นะครับ นี่ตรงช่วงบนแขนขยับได้นะครับแล้วก็มือขยับได้นะครับสามารถถอดดาบได้นะครับตรงอกเนี่ยเป็นทั้งชิ้นเลยขยับไม่ได้นะครับแขนอีกข้างนึงเหมือนกันนะครับขายกได้ไม่เยอะนะครับเพราะติดตัวต้นขานี่นะครับ นี่นะฮะติดตรงต้นขาแล้วก็ขยับได้อีกทีก็คือตรงนี้เลยครับตรงเท้าเป็นแบบนี้เลยนะครับเป็นจอยนี้ซึ่งก็รวมๆแล้วก็ถือว่าเป็นงานดีไซน์ทอยที่แปลกประหลาดดีเหมือนกันผมว่ามองว่ามันแปลกดีแล้วก็มันมีจุดขยับด้วยนะฮะแล้วก็ผมมองว่า มันจะให้ feel เหมือนเราเล่นกับตัว Funko Pop นิดๆนึงอะนะฮะแต่ว่าลูกเล่นของเขาจริงๆคือการประกอบร่างได้เดี๋ยวเราไปดูกันว่าพอเราแยกออกมาเป็น5ตัวเนี่ยมันจะหน้าตาเป็นยังไงนะครับแต่ว่าถ้าดูในทรงตอนนี้ที่เป็นไดจูจินเนี่ยผมค่อนข้างชอบเหมือนกันตอนแรกผมก็มองว่าอาจจะไม่ต้องมีก็ได้มันไม่ได้มีดูหวือหวาอะไรมากนะฮะแต่ว่าพอมาได้จับจริงแล้วกลับรู้สึกว่าตัวนี้ work นะครับแล้วก็ในอนาคตเขากำลังจะมีตัวเป็นริวเรนเจอร์ที่เป็นตัวมังกรสีแดงของฝั่งไดเรนเจอร์ที่กำลังจะทำออกมาด้วยนะครับก็ ถือว่าเจ๋งไปเลยนะฮะถ้าคนที่จะเปิดลายนี้ก็คิดว่าน่าจะเก็บได้ยาวๆในลายดีไซน์ทอยนะครับแล้วก็ราคาเอาเรื่องอยู่เหมือนกันต้องบอกก่อนว่าราคาเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะครับเพราะว่าอย่างตัวไดจูจินเนี่ยมันอยู่ที่ 3xxx ก็คือ 3,000 กว่าบาทอะไรอย่างเงี้ยนะครับขึ้นไปก็ถือว่าราคา ใช่ย่อยเหมือนกันนะครับสำหรับดีไซน์ทอยนะครับที่เป็นงาน soft โอเคเดี๋ยวเรามาแยกร่างให้ดูกันนะครับโอเคชิ้นส่วนแรกนะครับเรามาดูกันที่ detail แต่ละตัวกันไปเลยแล้วกันนะครับนี่การถอด หัวออกมาจอยเป็นแบบนี้นะครับก็ตัวนกนะครับนี่วิธีการเปลี่ยนร่างของเขาก็คือ แค่เปลี่ยนเจ้าตัวเขาเขานะครับไปด้านหลัง นี่นะครับเรียบร้อยนะครับนี่คือ detail ของตัวนกนะครับสีชมพูนะครับก็ นี่หน้าตาเขาเป็นแบบนี้นะครับ ว่าใช้ได้นะครับนี่ข้างหลังก็จะโบโบแบบนี้นะครับโอเค ตัวแรกผ่านไปนะครับรวดเร็วมากตัวต่อไปเป็น ตัว นี่นะครับตัวนี้ละกัน <coughs> ตัวเสือนะครับก็นี่นะ วิธีการแปลงร่างของเขานั้นง่ายมากก็คือนี่หมุนขึ้นมานะครับปั๊บเรียบร้อยครับนี่เป็นตัวเสือแล้วนะครับ นี่ detail ก็ถือว่าทำออกมาได้น่ารักดีนะครับตามสไตล์ดีไซน์ทอยมีจรวดอยู่ข้างบนนี้นะครับ detail ทำมาได้ค่อนข้างดีนะฮะ ก็ ถือว่าใช้ได้ครับนี่ตัวที่2นะครับวางไว้ วางคู่กับนกเลย นะครับโอเคตัวที่3ไม่ต้องสืบครับตัว ไทรเซราทอปนะครับไทรเซราทอปก็เหมือนกันนะครับวิธีการแปลงร่างก็ง่ายๆเหมือนกันแค่หมุนนะครับปั๊บ นี่นะครับ เรียบร้อยครับผม ถือว่า detail ทำออกมาได้ดีครับคือสีตัวสีเนี่ยทำออกมาได้สวยนะครับแล้วก็เรื่องสีเงินเนี่ยทำออกมาเป็นเฉดที่ค่อนข้างดูดีผมเลยไม่ค่อยติดกับเรื่องสีของเจ้าตัวนี้นะครับแม้จะเป็นงานดีไซน์ทอยนะครับโอเค ครับผมตัวต่อไป นะครับ วิธีการแกะตัวช้างนะครับก็จริงๆก็คือเราแค่ดึงออกมาเลยนะครับผม นี่ ดึงออกมาเสร็จปั๊บมาดูที่การประกอบตัวช้างนะครับนี่ช้างนี่หน้าตาเป็นแบบนี้นะครับก็คือเป็นโล่ด้วยซึ่งจะคล้ายๆซากุนะครับอย่างที่เห็นว่าเขาจะมี แง่งมาอยู่2แง่งนะครับแล้วก็แขนเนี่ย detail อ่ะค่อนข้างจะดีอยู่แล้วนะครับวิธีการรวมร่างก็คือหลังจากที่เราแกะแขนออกมาจากไดโนเสาร์นะครับเราประกบกันนะครับให้มันเป็นแบบนี้นะครับแล้วก็อย่างที่เห็นว่ามันจะมีรูอยู่2รูเราสามารถเอาช้างประกอบเข้าไปได้เลยนะครับเอาหัว ติดเข้าไป นี่นะครับ ประกอบติดเข้าไปเลยนะครับ นี่ครับ เสร็จปุ๊บเรียบร้อยครับกลายเป็น มาสเตอร์ดอน ไม่ใช่มาสเตอร์ดอนไทยไม่ใช่แมมมอสทุยนี่นะครับ เป็นแมมมอสแล้วนะครับจูแมมมอสก็ ดาบเนี่ยก็เอามาปักวางไว้ได้นะครับ นี่ถ้าตามภาพเขาก็วางไว้อย่างเงี้ยฮะวางไว้ง่ายๆเลยอะไรประมาณนี้นะครับ ถือว่าสวยดีนะครับสำหรับตัวแมมมอสนะครับผม มาตัวสุดท้ายนะครับนั่นคือตัวไทแรนโนซอรัสนะครับก็จริงๆก็คือวิธีการขยับเนี่ยมันจะง่ายที่สุดเลยก็คือเราแค่หันด้านมาอีกด้านหนึ่งนะครับมันจะเป็นตัว ไทแรนโนซอรัสเลยนะครับแล้วก็เราเอาหัวเนี่ยมาแค่ประกอบเพิ่มเข้าไปเท่านั้นเองนะครับซึ่งเป็นหัวชิ้นส่วนแยกชิ้นส่วนเดียวนะครับที่ไม่ได้เกี่ยวกับการเป็นไดจูจินนะครับตัวนี้ ก็คือหัวของ ไดโนเสาร์นะครับจะสวมยากนิดนึงนะครับ นี่ครับเรียบร้อย นี่ก็คือ ตัวไดโนเสาร์นะครับตัว ทีเล็กของเรา นะครับก็จุดขยับมีแค่ขานะครับ เท่านี้เลยนะครับแล้วก็ข้างหลังก็กลายเป็นกระดองของตัวนกไปก็ติดไว้กับตัวเลยนะครับตัวแขนขยับไม่ได้แล้วก็ขยับได้แค่หัวนะครับ นี่นะครับ เรียบร้อยนะครับสำหรับ งาน Power Rider หรือก็คือ Power Ranger ไดจูจินที่เรารู้จักกันนะครับแต่ว่าเป็นงานดีไซน์ทอยซึ่งก็เป็นงานที่น่าสนใจครับผมมองว่าเป็นงานที่น่าสนใจแล้วก็ถ้าใครที่ชอบงานแปลกๆหรือแบบเบื่องาน mass mass แล้วเบื่องานตัวค่ายกระแสหลักของไดจูจินอะไรเงี้ยผมแนะนำเลยว่าตัวนี้ไม่ควรพลาดนะครับก็สามารถลองหาซื้อดูกันเพราะว่าตอนนี้มันปิด pre ไปแล้วนะครับของมันเริ่มออกกันมาแล้วแล้วก็ในตัวถัดๆไปที่จะเป็นตัวของภาคไดเรนเจอร์อะไรเงี้ยเหมือนเขาจะค่อยๆทยอยทำออกมาอีกนะครับหลักๆประมาณนี้ครับสำหรับตัว ไดจูจินครับผมดีไซน์ทอยก็ประมาณนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องเล่นให้เด็กมันดูด้วยนะครับฝาก Duke Toy Store ด้วยครับสามารถเข้าไป pre-order ของเล่นใหม่ๆได้ที่นั่นนะครับก็ไว้โอกาสหน้าเดี๋ยวมีตัวอะไรแปลกๆมาอีกก็เดี๋ยวเจอกันครับผมวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ เย้ครับผมเป็นกำลังใจให้พวกเรานะครับในการทำรีวิวของเล่นนะครับจาก Channel เล่นให้เด็กมันดูนะครับอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องเล่นให้เด็กมันดูด้วยนะครับผม เย้